ผู้ประสบบุญเป็นอันมาก ภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าอย่าง ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือ ในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใสเพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในสกุลสูง ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมแจกจ่ายทานตามสติตามกำลังในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์ใหญ่ ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบสวนย่อมฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่ ภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าอย่างเหล่านี้แล